สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กก็มีคลิปดีๆมาฝากอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นข้าวในเซเว่นนะคะ ข้าวกล่องอะค่ะฟรีซแข็งนะคะ จาก 35 บาทเหลือแค่ 20 บาทค่ะ ขยายเวลาถึง 31 พฤษภาคมเนาะเผื่อพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่ทำงานออฟฟิศอยากประหยัดนะ เนี่ยค่ะ มัน พี่ตุ๊กชอบรสชาติของ ข้าวผัดเผ็ดหน่อไม้ไก่นะ รสชาติก็ original นะคะ ค่ะก็ดูวันผลิตเขาคือสาขาแถวบ้านของพี่ตุ๊กขายดีมากเลย อันนี้ก็เพิ่งผลิตนะคะ 13 เดือน 5 นะคะ หมดอายุเท่านี้ และดูนะคะ อาหารในกล่องก็เยอะค่ะ หอมมากๆเลยพี่ตุ๊กตุนไว้หลายเที่ยวแล้วเนาะข้าวหอมมะลิอย่างดี แล้วหน่อไม้ผัดไก่นี่เขารสชาติ original จริงๆค่ะ ก็คือกลมกล่อมเนาะ ของมาตรฐาน CP เขาอะค่ะ พี่ตุ๊กว่าโอเคนะก็ช่วยชาติช่วงนี้ก็ช่วยเราเยียวยาได้นะคะ จาก 35 บาทเหลือ 20 บาทนะคะ ขยายเวลาถึง 31 พฤษภาคมนะคะ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆเนี่ย ไปทำงานก็พกเป็นอาหารเช้ากลางวันเย็นหรือรอบดึกได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีไส้กรอก อันนี้จาก 35 เหลือ 20 บาทนะ แล้วก็จะมีไส้กรอกแล้วก็มีข้าวผัดหมูแต่ข้าวผัดหมูพี่ตุ๊กไม่ได้เอานะ เพราะว่าชอบ2อย่างนี้ก็ซื้อแค่2อย่างนี้ค่ะ ข้าวผัดไส้กรอกนะคะ ข้างในหอมชวนทานมากเลยค่ะ เนี่ย ก็ในปริมาณที่เยอะพอสมควรนะคะ 20 บาทค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เกิดเราไปไหนนะคะ ก็คือพกไว้ในรถได้นะคะ มีน้องๆเด็กๆที่ไปเที่ยวกันหรือไปน้ำตกอะค่ะ คือมันประหยัดแล้วก็คือสะดวกนะคะ ค่ะ พี่ตุ๊กก็เชียร์เลยค่ะ ผลนี้ออกมาถูกใจมากเลย CP ลดราคาเหลือ 20 บาทเองค่ะ พี่ตุ๊กซื้อตุนไว้ประจำเลยเนาะเพราะว่ามันสะดวกค่ะไม่ต้องเสียเวลา ทำกับข้าวด้วยนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กก็ฝากคลิปดีๆไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหน้าพี่ตุ๊กก็จะหาอะไรดีๆมาให้อีกนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ